วางเชิงก่อนนะครับ
พอฉันพอพอรู้เธอรอ
อย่างด่วนเลยครับ
ถ้ามันเข้าใจ
ค่ะกลับกี่โมงคะ
หกโมงเช้า พอมี
อ๋อค่ะ อ่ะ ขอเชิญอ่าท่านกรรมการทุกท่านแล้วกันนะคะ มารวมกันที่ อ่าที่ซุ้มนี้เนาะเพลงกันก่อนแล้วกันนะคะ
ที่บ่ถามมาในหัวใจ ลืมให้ได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอ บอกเคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ หูไว้เด้อ เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี ที่บ่รังหากวันหนึ่งนั้นอายมันไม่ใช่ ที่บ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้เราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตฉันเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอโอ้ยเด้อ เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี หนุ่มทองตั้งแต่อำเภอ หนึ่งในอ้ายมันไม่ เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ โอ้ยเด้อ เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี โอ้ยเด้อ เธอเป็นจังใด อายก็ ยินดี
ว่าตัวเองมีอายุการใช้งานนานที่สุดสามท่านแรกค่ะ วันนี้เราจะมอบของรางวัลพิเศษให้ไปเลยค่ะ
ชูขึ้นด้านบนได้เลยค่ะ ท่านไหนที่มั่นใจว่าตัวเองใช้งานมานานแล้วนะคะ เป็นลูกค้าดีแท็กมานานแล้ว
อันนี้มาหนึ่งท่านนะคะ
ขอสามท่านค่ะ
มาหนึ่งท่านนะคะท่านนี้เขามั่นใจมาก
สามท่านเท่านั้น ท่านแรกคุณพี่เสื้อสีม่วงเชิญท่านแรกค่ะ
บอกว่าใช้มาห้าปี
ท่านที่สองใครคะ
สามเดือน สองวันค่ะ
เก้าปีท่านที่สองอีกท่านหนึ่งค่ะ สุดท้าย ท่านสุดท้าย
มีวัตถุประสงค์เพื่อ ในเรื่องของ
เสือหมอบโอเพ่นชายกำลังจะปล่อยตัวแล้วครับ มาชาเตรียมพร้อม
ภาวะโลกร้อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไป
เที่ยว
รุ่นต่อไปครับอย่าเพิ่งเข้ามานะครับรุ่นต่อไปที่จะสตาร์ทนะครับ เจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบครับ
ขออนุญาตนะครับประเภทแรลลี่นะครับรอก่อนนะครับ ประเภทแรลลี่นะครับหลังจากปล่อยรุ่นอายุเสร็จนะครับแรลลี่ค่อยคุยกันอีกนะครับ แรลลี่จะไปหลังจากปล่อยรุ่นอายุเสร็จนะครับแรลลี่นะครับกับรุ่น วี ไอ พี นะครับ
ไป
รอ
ยี่สิบไม่มีครับยี่สิบเอ็ดครับ
ภาพภาพเคลื่อนไหวภาพเคลื่อนไหว
สวัสดีครับ
เอฟ สองครับ
เจอกันที่หน้าเส้นครับ
เอฟ สาม
อย่าย่างแกก่อน
อย่าบอกเป็นล่างผมเป็น
เอฟ สี่ครับเข้ามาเลยครับ เอฟ ห้าครับ เอฟ ห้าครับ
ปรบมือด้วยค่ะและนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะภายใต้งานปั่นเปิดเมืองอำนาจลอนจวนชวนเที่ยวเปิดดาวเก็บตะวันโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะท่านสุทธินันท์บุญมีนะคะและก็ขอขอบคุณนะคะท่านวิชัย
แล้ว
ด้วยนะคะท่านผู้อำนวยการ
สองกิโลบอก
ประเทศไทยค่ะ
เอาเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ได้ถ้วยทุกคนตัวนี่
สู้ๆพี่
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ
ค่ะรุ่นโอเพ่นชายเสือหมอบนะคะ
ปล่อยตัวรุ่นเสือเสือหมอบโอเพนชาย เอ หนึ่ง ก่อนนะครับ มาชาเตรียมพร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง ไป
เริ่มแล้วค่ะกับการแข่งขันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สิบแปดชาย C นะครับ รุ่น C ครับสิบแปดปีชายทุกรุ่น แต่ละรุ่น ห้านาทีครับห้านาที รุ่นเดียวรุ่น E นะครับ รุ่น E มีกี่คัน รุ่น E มีกี่คันนะปัก รุ่น E มีกี่คันรุ่น E สามสิบวิ สาม สองไปครับ
รุ่น E พร้อมหรือยังครับเปลี่ยนเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จก็จีขึ้นมาเลยครับ
คนละรุ่นจ้ะคนละ
หนึ่งนาที ห้า สี่ สาม สองไปครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ สี่สิบเดียวครับผู้หญิงครับ ยางเสือหมอบนะครับสูบความดันลมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับยางเล็กๆนี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ถ้าเป็นเสือหมอบไอ้เสือภูเขาทั่วไปสูบประมาณสี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบจะไปรวบข้างหน้าเด้อ ข้างหน้ารุ่นสี่สิบปีเลย พระเจ้าสีอาย
ขอให้เข้าเหอะ แปดสิบค่ะ
ระยะทางแปดสิบกิโลครับชิวๆครับสำหรับนักปั่นนะครับ ทุกทิศทั่วไทยนะครับมาวันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ผู้หญิงพร้อมนะครับไปกับผู้ชายเลยนะครับโอเพ่นชายโอเพ่นหญิง
เมียมาอยู่เด้อสตาร์ ไอ้ สตาร์นั่นเนี่ยอย่าไปโอบเด้ออย่าไปโอบเด้อเมียมาอยู่เด้อโอบโอบนักแข่ง
โอ้ย เอ็ม ซี แล้วเนี่ย เอ็ม ซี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  โอ้ย โชคดีทุกทุกท่านครับ รุ่นต่อไปครับรุ่นนี้ก็แรงไม่ใช่เล่นนะครับรุ่น E นะครับ Echo Elephant นะครับนี่ ครับถอยหลังครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองไปครับโชคดีทุกท่านนะครับ รุ่น สุดท้ายผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรครับ
มาด้านหน้าด่วนเลยนะครับ เอา วี พี ด้วยนะครับ วี พี ด้วยนะครับ มาด้านหน้าเลยนะฮะ ทีม วี ไอ พี กับแรลลี่คือ วี ไอ พี ออกไปก่อนนะครับแรลลี่ออกที่หลังนะฮะ อ่าดูนะฮะข้างหน้าของตัวเองเป็นแรลลี่หรือ วี ไอ พี นะครับ staff ขอหนึ่งคนนะครับ staff ขอมาหนึ่งคน
ส่งทางให้เห็นเส้นทาง ร่วมทางเพื่อชูชัยมา เพื่อท้องนา และโลกอุดม ทุนยง เทิดทูน อย่างข้าวคอยฝน กี่คน กี่คนแรงตาย กี่คนกี่คน สบาย
ลมนะครับเดชอุดม
อืม มีลานคนเมืองด้วย
ครับ
นะฮะ
สวยงามครับเดชอุดมครับ
ครับ
ก็มีขาแรงหลายท่านนะครับ
ครับ
ช่างภาพครับเตรียมความพร้อมครับ
นี่แหละครับคือคุณปวิชกรชาวศรีกุลนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ท่านต่อไปนะครับคุณยุทธพรโทนฉันนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ลงเลยครับ
เชิญเลยครับท่านนี้ครับ
คุณยศพรทนฉัน
ครับ
ไม่ทราบมาจากไหนครับเนี่ย
มุกดาหารครับรับรางวัลเลยครับ
มุกดาหารครับเสือเมืองมุกครับเสือเมืองมุกครับ
ครับ ลำดับที่ห้านะครับ เอ หนึ่งขีดสามนะครับคุณธีรวัฒน์
มอง
บุญศรีใช่ไหมฮะอ่านนามสกุลผิดขออภัยจริง
ครับไม่เป็นไรครับแก้ไขครับ
ครับผมนะครับพร้อมกับ รับเป็นเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับ
ครับ นั่นแหละครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ
ครับ
มาเลยครับ
รางวัลที่ห้ามีเงินด้วยนะครับมีค่ารถกลับบ้านด้วยนะครับ
ครับ ลำดับที่สี่นะครับ เอ หนึ่งขีดหกคุณวิชิตผิวขำนะครับจากนี่นิคมอุบลไบ
ครับ ใช่ครับ
แมนไอไบนะครับ
นิคมคำสร้อย
นิคมคำสร้อยนะครับพร้อมเงินรางวัล
นะครับ
หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับเสือขาแรงจากอุบลวันครับ
ครับลำดับที่สามนะครับมาแล้วฮะ เอ หนึ่งขีดสี่นะครับอ๋อส่วนท่านนี้คือคุณวิชิตผิวขำนะครับ ลำดับที่สี่ก็ นี่ฮะ ครับ โอเคได้ครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปเชิญอย่างนี้เลยนะครับขออภัย
โอเครุ่นใหม่ เดี๋ยวค่อยรวม
ครับค่อยๆรวมนะฮะต้องขออภัย ครับเราใส่กันสดๆตั้งแต่เช้าจนแบบนี้เลยนะฮะ
จนเงา
จนยาวแล้วนะครับมาครับพี่ครับคุณ
รุ่นใหม่มามา
เอ หนึ่งขีดหนึ่งคุณภัคพงศ์นะฮะธารชันนะครับ
มาถ่ายรูปก่อน
สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับท่านจ่าเอกพงศธรวรเนตรนะครับนี่ฮะ
อ่า โอ้ ในวันที่หนึ่ง
จากราชนาวี
รอก่อนครับเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันนะครับนะครับถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมรุ่นหน่อยครับมา
ครับ พวกเรานี่สดทุกรูปแบบเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับขออภัยจริงๆฮะ
มาเชิญครับเชิญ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  เอากันสดๆเลยครับไม่มีสคริปต์
ครับ
ลูกต่อไป
ครับเชิญเลยครับเดินเชิญเลยครับ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะครับ
ลบครบหรือยัง ลำดับที่หนึ่งเฮ้ยชนะเลิศชนะเลิศ
นี่ครับนี่ครับมาแล้วชนะเลิศนะครับนี่แหละครับผู้ชนะเลิศประเภทประชาชนทั่วไปหมอบชายครับปรบมือดังๆหน่อยฮะ
ปรบมือครับปรบมือครับผาแรง
ครับผม
ทั่วไปชายนะครับไม่ใช่เฉพาะสื่อมวลชน
ครับ ครับ
กดเลยครับกดรัวไปเลย
พร้อมแล้วนะฮะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านผอยังคงยืนมอบรางวัลให้เรานะสิกานนท์นะครับนี่ครับพร้อมทั้งถ้วยเกียรติยศแล้วก็เงินรางวัล
ครับ
สี่พัน บาทนะครับ
โอ้ ไม่ใช่น้อย โอเคครับเข้าแถวเรียงครับถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปสวยๆเลยครับ
ถ่ายรูปที่สวยครับที่ระทึกเอ้ยที่ระลึกครับ
ครับ ต่อไปที่อายุไม่เกินสิบแปดปีนะฮะเสือหมอบชายนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะครับ
ครับครับพร้อมเงินรางวัล
ครับ ขึ้นมาพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ
นี่โอเค
อ่าเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ถ่ายรูป
มา มาเลยครับ นี่ฮะถามนะครับรองชนะเลิศลำดับที่สองนะฮะก็คือ ซี หนึ่งสอง นะครับ ถามนะครับรองชนะเลิศลำดับที่สองนะฮะก็คือ ซี หนึ่งสอง นะครับ
ซองติดต่อด้านล่างนะครับซองซองรางวัลกับหมวดหมวดแดงหมวดแดง
คุณโหน่งนะครับ หมวกแดงนะครับด้านหน้าเลยนะครับอยู่ตรงตรงโต๊ะได้เลยนะครับบอกรุ่นบอกประเภทได้เลย
หมวดแดง
นี่แหละครับคือโอ้โหอนาคตนี่
ใช่ใช่ใช่
เยาวชนที่ต้องบอกว่ามีอนาคตจริงๆนะครับยินดีจริงๆนะ
ครับ ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่าทุกท่านจะรู้อยู่แล้วนะ
รู้ตัวอยู่แล้วครับว่าได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับ
ทราบ แล้ว ครับ ยินดีด้วยนะครับ
รอก่อนครับ
ฮะนี่คือคุณเจษฎาชินาภาสนะครับ
สังเกตไหมครับนักกีฬาจักรยานมีแต่รอๆ
ครับ ยังไงฮะ ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยๆทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยฮะเขาเขาบอกว่าออกกำลังกายทำให้สุขภาพดีหล่อด้วยหุ่นดีด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
คุณชะเยศนะครับโรธีระวณิชนะครับ ดีหนึ่งขีดหนึ่งขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับรับรางวัลพร้อมทั้งเงินรางวัลด้วยห้าร้อยบาทนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่ฮะอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีเสือหมอบชายนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ ดีหนึ่งห้านะครับคุณวิชิตแสงสว่างนะครับเรียนเชิญเลยนะครับพร้อมเงินรางวัลแปดร้อยบาทมานี่โอ้โหหล่อมาเลย
มังกี้ไบเดชอุดมอีกแล้วครับท่าน
ครับ นี่พี่น้องจากกำแพงเดชจากอุบลราชธานีต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะและก็แชมป์นะครับประเภทอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีเสือหมอบชายนะครับคุณ เกษตรชัยแซ่ต่างนะครับยินดีด้วยนะครับ
เลยครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนข้างล่าง
ครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกันข้างล่างนะสักงั้น
นะครับ รับไม่ถูกถ้วยค่อย มีการแข่งขันจักรยานนะครับถ้วยเยอะที่สุด
ครับ
<laughs> ไม่ว่าไปจังหวัดไหนแล้วกันครับ ถ้วยเยอะมากนะครับ ถ้าถ้วยรางวัลไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งรับดีไหม
ได้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
นะครับ